อ่าเดี๋ยวฉบาจะแจ้งมือพุ่นละเดี๋ยวรอเบิ่งวันหยุดก่อนนะคะแต่ว่าอาฉบาได้ยินข่าวๆว่าปกติก็จะหยุดช่วงประมาณยี่สิบเก้า สามสิบนะคะบริษัทที่ฉบาแล่นรถนี่ก็เริ่มหยุดกันเนาะว่าง่ายๆอ่างานมันเริ่มสิบ่มีช่วงนั้น นะคะได้หยุดกันนะคะเดี๋ยวฉบาจังสิแจ้งมืออีกว่า อาจจะไป อ่าทอดผ้าป่าเนาะ ตั้งต้นผ้าป่าไปที่วัดปู่สุเงียบมื้อใดนะคะ หรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้นะคะอยู่ที่หนองบัวลำภูนะคะอยู่อำเภอนากลางอยู่ไกลอยากไปร่วมเฮ็ดบุญกัน กลับไปนัดพ้อกันก็จะบ่ายอยู่พุ่นก็ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อนะคะ เอานะคะมาเบิ่งนำกันแนวทาง รอบที่แล้ว นะคะก็ถือว่าเขาเนาะคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าเขา บ่ถือว่าเขาละเขาเลยล่ะนะคะ เขาโตเพิ่นเน้นเลยล่ะนะคะเพิ่นเน้นสี่สาม หกสาม สี่เก้า สี่ศูนย์นะคะเขาสี่สามอ่ะตัวที่เพิ่นบ่วงกลมเน้นก็คือหกหนึ่งนี่ก็มาแนวทางเพิ่นเป็นใบใดทั้งบนทั้งล่างสรุปว่าแตกบนแตกล่าง นะคะ อ่ะเดี๋ยวฉบากระดาษก่อน อ่ะผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดบุญตามเบอร์พร้อมเพย์ที่ขึ้นให้หน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่ นะคะถ้าใครอ่า คุณพ่อคุณแม่บางท่านเพิ่นก็มีไลน์ฉบาอยู่แล้วเนาะบางคนเพิ่นว่าอัน แม่โอนเบอร์พร้อมเพย์บ่เป็นบางคนเพิ่นมีไลน์ฉบาเพิ่นก็เอาหมายเลขบัญชีไปเนาะ อ่าบางคนก็ add ไลน์เข้ามานะคะ add ไลน์มาหาฉบาได้เบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะเนาะ อ่าเมื่อกี้ฉบาก็เพิ่งอ่านไลน์แม่เพิ่นคนนึงนะคะมาร่วมเฮ็ดบุญ นะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ อ่าของคนมักเลขเด้อคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ อ่าหวยซ่องหวยซ่องหนึ่งหมื่นมาแล้วซ่องหนึ่งหมื่นล่างซ่องหนึ่งหมื่นบน คือจังฉบาบอกเนี่ยเพิ่นสิแม่นเป็น แม่นที่ว่าบ่พลาดอีหลีคือเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งแต่จับคู่นี่มีเขามีหลุดคือจังฉบาบอกกันล่ะนะคะแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นมาทั้งบนทั้งล่างเลยรอบที่แล้ว แต่ว่าเสียดายจับคู่บ่เข้าเนาะ แต่ว่าเรารอบก่อนนั่นนะคะรอบวันที่สิบหกพฤศจิกายนน่ะแตกบนแตกล่างนะคะ รอบสิบหกพฤศจิกายนแตกบนแตกล่างแต่ว่ารอบที่ผ่านมาจับคู่บ่เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นก็มาทุกคนรอเอาเลขวิ่งเพิ่นไปจับใส่หลายๆสำนักเนาะ อ่ะแต่ว่าเพิ่นก็มีจับคู่มาให้คือเก่าหั่นล่ะนะคะแต่ว่าอันที่การันตีว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์น่ะจะเป็นเลขวิ่งเด้อเข้าใจนะคะเบิ่งคลิปก็ให้เข้าใจนำบางคนที่ว่าในบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์คือบ่เข้าเพิ่นว่าอ้าวนะคะเลขวิ่งเพิ่นเข้าอยู่นะคะเพิ่นการันตีเลขวิ่งเด้เพิ่นบ่ได้การันตีเลขจับคู่ นะคะเพิ่นการันตีเลขอ่าเลขวิ่ง บางคนก็ฟังคลิปบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ ตั้งใจฟังให้จบเด้อคุณพ่อคุณแม่สิได้เข้าใจในแนวทาง อ่ะรอบนี้เพิ่นยังบ่ทันละวงกลมมาให้นะคะเนาะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นวงกลมมาแล้วฉบาจังสิมาลงให้อีกรอบนึงแต่ว่ารอบนี้ได้มาหน่อยกว่าเก่ารอบที่แล้วมันได้สิบคู่ รอบนี้ได้มาเก้าคู่ นะคะได้มาเก้าคู่เก้าหาง อ่ะ มาลุ้นด้วยกัน ปกติรอบที่แล้วนะเพิ่นวงมาให้เลยเด้ค่ะเพิ่นวงเน้นมาเลย แต่รอบนี้เพิ่นว่าหลาเน้นมากนะคะเดี๋ยวให้ ให้เวลาเพิ่นเนาะให้เวลาเพิ่นคัด ให้เวลาเพิ่นคัดก่อนค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะส่งมาให้ อ่าเลขวิ่งนะคะรอบนี้มาเก้ากับห้าเนาะ อ่ากล่องเป็นเอียงๆบ่ ฉบาตั้งขากล่องเทียงบ่ อ่ะเก้ากับห้า เก้าสี่ เก้าหก สองศูนย์ เจ็ดสอง เก้าสาม เจ็ดสาม ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง อ่าหลายคนก็สิสงสัยว่าอ่าเลขเจ็ดสามเลขเจ็ดสองเลขสองศูนย์นี่คือบ่ติดกับเลขวิ่งนะคะทุกคนนะคะอ่าของเพิ่นมีตัวกันตัวรองนะคะมีคัดเขามาให้นะคะชุดใหญ่ชุดเต็มเพิ่นน่ะหลายกว่านี้แต่ว่าเพิ่นคัดมาให้เหลือส่ำนี้เนาะต้องเข้าใจในแนวทางนำเด้อค่ะเด้อมันมีทั้งตรงกับเลขวิ่งทั้งบ่ตรงหั่นล่ะ นะคะแต่ว่าฉบาก็อธิบายให้ฟังทุกคลิป นะคะถ้าทุกคนตั้งใจฟังก็สิเข้าใจในแนวทางอยู่ค่ะ พยายามเบิ่งกันให้จบคลิปเด้อ เอา มื้อนี้วันที่แปดนะคะมื้อนี้วันที่แปด รอบที่แล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ นี่มันเข้า หกหนึ่งกับ อ่า หกหนึ่งกับ สี่สาม เอารอบนี้เพิ่นบ่ทันละเน้นมา แคปหน้าจอไว้ก่อนถ้าเพิ่นเน้นมาเดี๋ยวฉบับจะมาลงให้เด้อค่ะเด้อรอบที่แล้วเพิ่นเข้าตัวเน้นเพิ่นเนาะ เข้าตัวเน้นเพิ่นได้ล่ะสี่สาม รอบนี้สิเป็นจั่งใด เอาลองไปเปรียบเทียบเบิ่งใส่กันหลายๆสำนักเด้อคุณพ่อคุณแม่แนวทางก็ได้นะคะที่ฉบับหามาให้ทุกสำนักก็คือแม่นๆกันทั้งนั้นล่ะตอนนี้ก็คือเขาดีกันเดินอ่าเขาดีเดินดีกันได้ค่ะตอนนี้นะ นะคะแต่ละสำนักที่ฉบับนำเสนอ นะคะเลขที่เพิ่นจับคู่มาบนบวกล่างนี่ก็เข้าดี นะคะ อน้องจาน อ่าเซียนลำห้วยตึง คนมักเลข อภูเวียงนะคะ อ่ามีเซียนใหม่ๆของทางคุณพ่อวิไลก็จะมี ที่ว่าเขาเนาะเขาในตอนเขาใน งวดที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีอัน อ่าสาวสกลนะคะสาวสกลนี่ก็เขานะคะ แล้วก็ อสินนะคะ เลขอ่าน้องฟางงามนะคะ น้องใหม่เมืองระยอง น้องชมพู่บ้านทุ่งเนาะที่ที่เขานะคะ ที่เขาคือมันเขาหลายสำนักอยู่ชุดจับคู่ นะคะ ซึ่งฉบาลงไห้ในทางช่องของเฮานี่ก็จะมีทั้ง อ่าเลขจับคู่บนบวกล่าง แล้วก็จะมี อ่าจับคู่ แยกบนแยกล่าง นะคะ มีจับคู่แยกบนแยกล่างแล้วก็ อ่ามี เลขหลักเนาะหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยนะคะ ช่วงนี้คือเขาดีเดินดีกันทุกสำนัก ทุกคนกะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะจากติดตามสำนักใดเนาะ อ่าทุกอย่างที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มีผิดมีถูกนะคะ อ่าผิดถูกจังไรก็ขอโทษขออภัยไว้นำนะคะ และก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะคะ เจ้าของแนวทางนะคะ ทุกเซียนเลยนะคะ ที่มาลงทานช่องฉบาเนาะ ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลาย ๆนะคะ ที่เอามาแบ่งปันเอามาบอกบุญคุณพ่อคุณแม่เพื่อนได้มีโชคมีลาภเนาะ เอาสุดท้ายนี้นะคะ ขอกราบลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ให้ทุกคนโชคดีค่ะ มันหมานเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ